นี่ไฮไลท์ เวลาอาบน้ำอยากเห็นหน้ากันก็ได้นะครับ วิธีการทำไงให้โจรกลัว
เป็นโดมเป็นโดมคนเยอะมากเฮ้ย
ข้างบน
สถานีนี้
โหดมากแนะนำให้ขึ้นลิฟต์
ข้างๆนี่คืออารยธรรมนะครับ
ถ้าเลิกกันก็ต้องมาออก
ถ้าเสียตังค์
ก็ไม่เข้า สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะครับเราจะไป Paris นี่พูดดังไม่ได้
ใช่ครับเราอยู่
รถไฟเงียบมาก
อันนี้ตั๋วนะครับนี่
ไม่เห็นหรอกไม่เห็น
นะครับเราซื้อจากแอปชื่อ
โอมินะครับ
โอมิหน้าตาแอปอย่างนี้ครับโอมิโอโอมิโอ นะครับแล้วก็เราก็สามารถกด mark ที่ตั๋วเราได้เลยนี่นะครับที่ตั๋ว เห็นไหมเอ่ยมันเป็นภาษาฝรั่งเศส ไอ้8เนี่ยก็คือ
ตู้ 8ก็ที่นั่งที่ 86
ตู้ที่ 8 ที่นั่งที่ 86ครับอันนี้เรานั่งคลาส2 ก็คือที่นั่งธรรมดานะครับ
ครับ ใช่ ธรรมดาเฮ้ยแต่ที่มันธรรมดาก็สบายแล้วนะ
สบายเลย
กว้างมาก
ว่างถ่ายหน่อย
นี่
มีที่วางอาหาร
มีที่ชาร์จมือถือด้วย
ใช่ ครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ใช้เวลาประมาณสักถึงประมาณทุ่มครึ่งเกือบ3
กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงนะครับถึง Paris ครับเดี๋ยวเจอกันที่
3 ชั่วโมง
Paris นะครับ
เราจะไปไหนนะ
เรากำลังไปหาตู้เสบียงครับ
ไป
เราอยู่ตู้8ตู้เสบียงอยู่ตู้4นะครับ
อย่างนั้นนะครับเราจะถึงตู้เสบียงนะครับ ว้าว เฮ้ยดีนะ ไม่เคยมาเลยอ่ะ
เรามาถึงสถานี
แกรเดริยองเอ้ย
Paris แกเดริยงครับ
Paris แกรเดริยองเลยนะครับ
ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง
ใช่อันนี้คือสถานีที่เรามาตอนวันนั้นตอนกลางคืน
วันแรกเลย
วันแรกที่เราจะเดินทางไป
วันนี้เรากลับมาที่เดิม
นะครับ
นี่นะครับนี่คนเยอะมากคนไหลรอ ไปก่อนนี่ครับรถไฟเราเป็น2ชั้น มันดูไม่ยากเลยนะจริงดู cabin ใช่ไหมว่ามันอยู่เป็นเลข7เลข8อย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็
แล้วก็เข้าไปดูเลขที่นั่ง
ข้างในจะไปบอกเลขที่นั่ง
ใช่สวย ขบวนถัดไปมาแล้วมีความวุ่นวายอยู่ ลากกระเป๋ามา 300 เมตร
เหนื่อยมากอันนี้ฝนตกด้วยนะครับ
ฝนตก
คือทางแรกๆดีแต่หลังๆอ่ะมันเป็นทางเงี้ยลากยากมาก
ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับจาก Paris แล้วดันเอาลิฟต์ไปไว้ตรงกลางถนนนะครับสี่แยกตรงนู้น ไป
ต่อไปลุย
สู้ต่อ
ตอนนี้เรารอขึ้นรถไฟแล้วนะครับ
รถไฟมาแล้วนะครับ
อีกกี่สถานี
ไม่รู้เยอะอ่ะ
ไม่รู้เออโอเค
ไป
สภาพสะบักสะบอม
ถนนสบายมาก อีกสถานีจะถึงแล้วนะ
ต้องกอดกระเป๋าไว้
ต้องกอดกระเป๋า แล้วเรา
ในที่สุดเราก็ถึงหน้าโรงแรมแล้วนะครับ
ผ่านบันไดมากี่ขั้นครับ
ไม่กล้านับเลย
ไม่กล้านะ
เยอะมาก
มันไม่มีลิฟต์เลยอะคือทุกคนต้องมีความแกร่งในชีวิต
ใช่ แข็งแรง นี่นะครับข้างหลังเราโรงแรม
เราขึ้นมาจากบันไดตรงนั้น
ใช่ตรงนี้เลยขึ้นมาปุ๊บโรงแรมเราอยู่นี่เลย ว้าว
โรงแรมใหม่เอี่ยม
สวยมาก ว้าวสวัสดีครับ นี่โรงแรม Paris เรานะครับเดี๋ยวผมแนะนำนี่คือห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเราจะมีอ่างแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ
นี่หินจริงเลยนะเนี่ย
จริง อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็นี่เป็นห้องชักโครกครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วย
ครับ อ่างอาบน้ำครับ
นี่เป็นไงเก๋ๆ ต่อมานี่ครับ
ดีมากห้องน้ำกว้าง
นี่เป็นบาร์ มีกาแฟอะไรเรียบร้อยมีเกตตู้เรียบร้อยนะครับต่อมาก็จะเจอที่นั่ง เราเป็นหิน
เป็นหินอาราบัสสวยมาก
ใช่แล้วก็มีที่นั่ง2อัน แล้วก็ต่อมาก็คือเตียงเรานะครับโอ้โหสุดยอด แล้วที่ไฮไลท์เลยข้างบนเป็นปูนเปลือย
เป็นปูนเปลือย
ใช่แล้วนี่
อันนี้ เราเปิดไฟไม่สุดป่ะใช่ไหม
ไม่รู้อ๋อน่าจะมีอีก
น่าจะเปิดได้อีก
แล้วมีตรงนี้นะครับ
เป็นบาลคอนี่
เป็นบาลคอนีข้างนอกซึ่งอาคารนี้ข้างนอกจะปลูกต้นไม้
ไปดูนะครับ ว้าว ว้าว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 
อันนี้คือต้นไม้อยู่บนอาคารเลยนะครับ
เพราะเราอยู่ชั้น
6ใช่ เหมือนอยู่ชั้นหนึ่ง
ครับ
สวยมากป่ะ
ตรงนั้นตู้อะไรอะครับ
ไหนเอ่ย
ตรงนั้นตู้อะไรอะ
อ๋อลืม นี่ไฮไลท์ เวลาอาบน้ำอยากเห็นหน้ากันก็ได้นะครับเปิดมา
แปรงฟันแล้วก็มองวิวไปด้วย
ใช่หรือมองกันเองไปด้วยสองคน
เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในถ่ายออกมา อย่างนี้เหรอครับโอ้โห
ใช่ใช่เนี่ย แล้วอีกคนหนึ่งก็นั่งแล้วอีกคนหนึ่งก็แปรงฟันไปด้วย
นี่สุดยอดอ่างสวยด้วยเนาะ
อ่างสวยด้วย
อ่างสวยมีกระจกพร้อมนะครับ
นี่ท่อยังสวยเลย ปิดก่อนนะครับ
นี่ครับออกมา Paris Night นะครับมาชมถังขยะนะครับ
ยามค่ำคืน
ถังขยะเยอะมาก <laughs> มีแต่ถังขยะน่าจะเป็นเวลาไหม
แบบเขาเอาน่าจะร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยเอาออกมาวางเพื่อเดี๋ยวจะมาเก็บตอนเช้า
ใช่ เขาน่าจะมีเวลานะเพราะว่า
ใช่
วางกันแบบจัดเป็นระเบียบนะทุกอย่างอยู่ในถังเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เรากินแชมเปญดีกว่านะครับ พอที่เปิดไวน์ไม่มี
<laughs> รีวิวซูเปอร์ฝรั่งเศสนะครับ ทุกคน มันคือเขาใช้ป้ายอิเล็กทรอนิกส์กันหมดแล้วอะแบบไม่ต้องมาแปะป้ายกระดาษแล้วอะแล้วเขาเรียงสวยมากนะ สวยมากดู lighting สิ มีชั้นล่างด้วย ออกมาจากซูเปอร์แล้วนะครับค่าเสียหายเท่าไหร่ครับเนี่ย
50 กว่า
56 ยูโร
56 ยูโร
54 20 2,000 บาท 6 6 4 24 2,400 กว่าบาทได้อะไรมาครับอย่าเพิ่งแก้ตัว
2,000 กว่าบาท ไม่มันแพงที่เนี่ย แชม แป ได้แชมเปญมาขวดหนึ่งซึ่งไม่ได้ขายประมาณ3,000 กว่าบาท
แล้วที่นี่
ที่นี่ประมาณ1,600ไม่ถึง1,700ครับ
เลยเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลว่าเราต้อง
กิน
หาเหตุผลเก่ง
ใช่ใช่ถามว่ามันแพงไหมมันแพงแต่ว่ามันถูกกับไทย
ปัญหาคือมันเป็นแชมเปญนะครับกินทีเดียวต้องกินหมดขวดเลย
เพราะมันปิดไม่ได้
แล้วขวดคือไอ้ 1.5 ป่ะ 1.5 ลิตรอะ
เออ 1 ลิตร1 ลิตร 1 ลิตรหรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะ
หรือว่าสอง 1 ลิตรก็คือ ต้องกินทีเดียวให้หมดเลย
ก็เบาๆนะแชมเปญแบบลื่นคอคืดๆไม่มี
เบาๆแล้วตรงไหนนะ โอเคครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเดินเล่นในเมืองนะครับ
ครับแต่งเต็มมาก
สิ่งที่ต้องระวังคือ
กระเป๋า
กระเป๋าต้องระวังมาก
วันนี้เราลดกระเป๋าเหลือใบเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเราเหมือนจะไปหลายที่ยังไม่มี
ใช่
plan
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวมึงเดินหน้าแล้วเดี๋ยวคอยดูหลังให้กัน
ใช่ครับแล้วก็กล้อง
ใช่เพราะช่วงนี้ต้องระวังมากนะครับเวลามา Paris ป่ะเดี๋ยวไปกินอาหารเช้าก่อนนะครับ
มาอยู่ห้องอาหาร ระหว่างทานนะครับห้องอาหารสวยมาก
ใช่
วันนี้ไปไหนบ้างครับ
จะไปซื้อสายนะครับสายสะพาย
สายผ้านะครับแล้วก็ไปกินร้านหอยมีคนแนะนำ
ใช่เดินเที่ยวเที่ยวในลูฟ
ในเมืองในลูฟนะครับถ่ายรูปตามแลนด์มาร์คต่างๆ
ใช่แล้วก็ช้อปปิ้งประมาณนี้
ช้อปปิ้งประมาณนี้ประมาณไหน
วันนี้แบบ ชิว
ชิวๆ อ่ะกินเลยครับกินเลยครับไม่กวนละ
ๆเมื่อกี้เราซื้อตั๋วนะครับเราซื้อตั๋วเป็นราย
แบบ one day pass
one day pass เราก็จะได้ ticket มาเลยนะ
ต้องนั่งขั้นต่ำประมาณ4 รอบ
ใช่ถึงจะคุ้มนะครับแต่วันนี้เราอยู่ในเมืองโอเค
ใช่ครับ เราจะนั่งให้คุ้ม
ใช่ วิธีการทำไงให้โจรกลัว
อ๋อก็เดินเร็วๆครับทำตัว fierce fierce เข้าไว้เดินแบบไป เราไม่ต้องอ่านป้ายเหรอ
ถ้า ไม่ต้องอ่านให้เดินไปก่อน
เดินไปก่อน
ถ้าหาไม่เจอค่อยวนมาใหม่
ค่อยวนมาใหม่
ค่อยดู
เพราะว่าแบบถ้าเรามัวแต่อ่านป้ายมันดูเหมือนนักท่องเที่ยวแล้วเดี๋
ใช่ใช่
ยวเขาจะแบบมาฉกกระเป๋าเรา
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มึงไม่งมโดนไฟเลยเหรอ
เราแบบเวลาเราทำเราก็แบบกดแล้วก็เราก็ขึ้นมาเลยถ้ามันผิดเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ใช่
เออเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
หรือไม่งั้นเราก็ทำเหมือนแบบอัดรูปตลอดเวลา อัดวิดีโอตลอดเวลา
อ่านว่าจะตลอดเวลา
ไปข้างหน้าดิ
เราทำตัวเป็นแบบคนปารีเซียงนะครับ
นี่เราถึงโกยาแล้วนะครับคนเยอะมากนี่คือเปิด 10 โมงอ่ะ
มันต้องมาต่อแถว มันต้องมาต่อแถวก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ใช่คือเนี่ยอันนี้สาขาแรกเลย เนี่ย คนเยอะมากอันนี้คือ10 โมงละร้านเปิดนะ
เราจะยอมแพ้ไหมครับ ที่นี่คือที่ไหนครับ
Place de Wong Bong Dong <laughs> ก็คือเป็นเสาอะไรสักอย่างหนึ่ง
วังโดมนะครับ ใช่เป็นรูปนโปเลียนไง
อ๋อเรื่องบนเรียงข้างบนใช่ไหม
นโปเลียนใช่ครับแต่ว่าใส่ชุดแบบเทพเจ้ากรีก รอบๆนี้คือขายอะไรบ้าง จิวเวลรี่
เป็นจิวเวลรี่เป็น
จิวเวลรี่หมดเลยเป็นร้านที่เราคุ้นเคยนะครับ ปกติมาช็อปประจำเลยแถวๆนี้
สาบาน ว่าไม่จริง
Paris Hopping นะครับอันนี้เดินเที่ยวในเมือง ความงงของที่นี่คือ
เอองง
มันจะมี ประมาณแบบของไทยก็สูงสุดก็แค่5แยกลาดพร้าวนะครับที่นี่เจอไปแบบ8แยก
ข้ามเลยได้ไหม
<laughs> ฉันจะเข้ารูไหน ดูเครื่องรางถนนดิ เฮ้ย ถือถุงอะไรอะครับ
ถือ ตัวอย่าง
เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปลาฟาเยตครับ
ลาฟาเยตคืออะไรอะครับ
เป็นห้างที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าไงนะมีโดมอะที่เป็นแบบใครๆก็ต้องมาถ่ายรูป
อ๋อคือพารากอนแห่ง Paris นั่นเอง
ต้อง
<laughs>
ซึ่งย่านตรงนี้มันมีห้างประมาณ 3-4 ห้างติดกันหมดเลย
มันคนละห้างนะแต่ว่า
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่ามันคนละชื่อ
ใช่
ติดกัน
ฝั่งคือตรงฝั่งนู้นก็แกลเลอเรียลาฟาเยตนะชื่อมันซ้ำๆกัน ไปอีกหนึ่งร้านแล้วนะครับ
เบา
ตอนนี้เราอยู่หลังโอเปร่านะครับติดกับห้างลาฟาเยต
ๆใช่
ใช่ครับ
นี่ไอ้ตรงนี้จะสวยมากเป็นโดม
สวยมาก ครับ
นี่เราอยู่ในห้างนะครับที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันคือตรงนี้
แกลเลอเรียลาฟาเยตนะครับ
สวยมากข้างบน
เป็นโดมเป็นโดมคนเยอะมากคน
แต่ดูคนต่อแถวเดี๋ยวพาไปดู
ดูแถวสิ
นู่นไปนู่นเลย
เขาเหมือนมีแบบเหมือนกับเป็นทางสกายวอล์ก
ใช่
ให้คนแบบไปถ่ายรูปแต่เราไม่รอนะครับ
เราไปต่อเดี๋ยวเราลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูเดี๋ยว
ครับ นะครับช้อปปิ้งเรียบร้อย
เดินไป18 นาทีเองตรงนี้
นี่นะครับ
โหข้างบน
ดูสิ
สวยมาก สวยมาก
สวยเนาะ
ข้างล่างอ่ะสวยกว่าข้างบนอีก
มันไม่ได้มี3ช่องมันไม่ได้มีสามชั้นนะมันมีเกินชั้น3เกินหลังคาไปอีกหลายชั้นเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับนี่เราขึ้นรถไฟมาโหสวยมาก
ตัวนี้คือลูฟนะครับ
รู้ข้างๆเนาะ
ด้านข้างครับเราจะไปที่นี่
ป่ะ ลุย ทำไมเราจะกินอะไรต้องเดินไกลเสมอไม่พอฝนตกอีกแล้ว
ตามหาหอยนะครับ
เมื่อกี้ตอนอยู่ในห้าง <laughs> ไม่ตกนะ
ไม่ตกนะครับ
แล้วบนรถไฟก็ไม่ตกมาตกตอนออกมาเนี่ยแหละตกเลย
ออกปุ๊บตกเลย
<laughs> นี่เราถึงร้านแล้วนะครับคนเยอะเลย
ช็อก
จะได้กินไหมเนี่ย
เลยอ่ะ
เราข้ามไปดูก่อน ราคาที่ถูก
จริงเหรอกินแซนด์วิชก็ได้นะอย่างเงี้ย
อ่ะถามจริง
ขอคิดก่อน
รอไหม
มันต้องมีคนยอมแพ้บ้างสิก่อนหน้าเราอะ
เราอยู่ตรงร้านแล้วนะครับต่อแถวดูบ่ายโมงนะครับคนเยอะเลย รู้ว่าโมโหหิวนะครับรู้ว่าโมโหหิวใจเย็นนะครับใจเย็น
ไม่คนที่เนี่ยมันอันนี้เป็นร้านสำหรับ tourist เลยเพราะคนที่มาต่อถึงเป็นฝรั่งก็เป็นฝรั่งประเทศอื่น
นี่อีกอันนี้เราเหลือคิวแรกกันนะครับ
อีกคิวเดียวนะครับซึ่ง
แย่อีกนิดนึงนะครับรอนิดแต่รอไม่นานที่คิดประมาณอันนี้30 นาที
ครึ่งชั่วโมงละ
30 นาทีครับอันนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศ
มาแล้วครับ
ว้าวมาแล้วครับอันนี้เนื้อ ว้าว
โรสแมรี่ไหม้มาเลยนะครับ หอยทาก
เป็ดใช่ไหม
เป็ดครับเป็ด
น่ากินมาก มา
กินเลยเนาะไม่ต้องรีวิวอ่ะเนาะ
ขอกินเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาบอกว่าอร่อยไม่อร่อย
กินเลย โอเคครับอร่อยอร่อยไหมครับเมื่อกี้
อร่อยดีใช้ได้ครับ
ใช้ได้กลางๆเนาะ
กลาง
แล้วอะไรต่อครับ
ขนม ขนม
อันนี้เป็นชูใส่ติม
ใช่
ทางโน้นล่ะ
เป็นกล้วยทอด
กล้วยทอด
เครป เครปทอดนะ
โอเค ตึม กินเลยนะครับ
กินแล้วครับ
ชุบ
แต่เมื่อกี้เรากินไปก็
ราคาดีมาก
51 ยูโร
ประมาณ 2,000 บาท
2,000 กว่าบาท
2,000 บาทเลยแหละ
คือดีมากเลยนะครับอาหารดีมากแล้วก็ของหวานอร่อย
ของหวานอร่อย
ใช่ราคาดีเป็นมิตร
ชื่อร้านว่าชื่อร้านว่า
อ่ะจับไปชื่อร้านว่า
ชื่อร้านนี้ครับนี่ Bistro Victory Cafe and Bakery นะครับ
อ๋อ
ซึ่ง
ถ้าใครมาตรงเที่ยงอาจจะต้องรอหน่อยนะครับแต่ถ้าใครมาแบบเนี่ยช่วงเวลาแบบ
เล
late หน่อยหรือว่าช่วงร้านเปิดเลยก็คิดว่าไม่ต้องรอ
ใช่ครับตอนนี้มันบ่ายสองตอนนี้มันบ่ายสองกว่าก็ไม่มีคนนะแต่ว่าถ้ามาเที่ยงตรงเวลาเลยก็จะมีคนเขาเปิดตลอดนะครับเขาไม่ได้ปิดตอนบ่ายสองเขาเปิดตลอดถึงเย็นเลย
ไม่ลืมอะไรเนาะ ใช่ ถึงเย็น
คนแน่นนะครับ
แน่นแต่ว่าโต๊ะเยอะเร็ว
โต๊ะเยอะจริงๆครับ
เสิร์ฟเร็ว
เสิร์ฟเร็ว
ใช่ถ้าจะช้าก็อยู่ที่คนกินนะครับ
อาหาร <laughs> แต่เราอะ
อุ้ย เร็ว
เร็วมาก <laughs> ทุกอย่างเร็วหมด ไม่ครับคุณชาย
วันนี้เป็นเจนะครับ
นะครับ
ไม่ได้หนัก
จะไปช็อปอะไรอีกอะครับ
ก็นิดหน่อยอะครับ
เช่น มะกรูดมะนาว
มะพร้าวส้มโอมะพร้าวแตงโมชัยโยโหฮิ
โอเค ในถุงนี้คืออะไรอะครับ
ผ้าพันคอครับ
ผ้าพันคอ
กับรองเท้า
ก็ใส่อยู่ก็มีผ้าพันคออยู่แล้วจะอยากได้อีกทำไมอะครับ
ใช่ ก็มันคนละสีกัน
<laughs> จะซื้อตาม TOA เลยไหม
ก็
เอาทุกเฉด
ได้เหรอครับได้เหรอ
หรอ
ถ้าได้ก็ซื้อ
แล้วเดินเข้าไปข้างในนะครับอันนี้คือแกลเลอเรียวิเวเน่นะครับ เดินเข้าไปทำไมหลบหนาว <laughs> ออกมาแล้วไม่ชิน ก็ตอนนี้เราเดินเข้ามาในสวน
อันนี้เราอยู่ในสวนสวนหนึ่งนะครับ
สวนเป็น
สวน
Royal Palace ที่สักอย่าง
มันจะแบบต้นไม้สวยมาก
ต้นไม้สวยมากเลย ตอนนี้นะครับอีกหนึ่งปัญหาของเราคือ ยิ่งเดินยิ่งหนาว <laughs> อยู่ดีๆก็หนาวเฉยงง
หนาวหนาวมากเลยอ่ะ
หนาวมากๆเลยงงดีก็หนาว
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือแบตจะหมดนะครับลืมเอามา
แบตจะหมด <laughs> ตอนนี้นะครับจริงๆเรามีวิธีคลายหนาวอยู่ก็คือรำไทเก๊ก
<laughs> ลืมเอามา อ๋อ ที่เราจะอยู่ใน
ใน
The Paris
มันเขียนว่า Royal Palace นะครับ
Paris
อยู่ข้างๆลูฟนี่เอง นะครับจุดเช็คอินฮอตฮิต ฮอตมาก
ย้อนแสง ฮอตเหรอช่วงนี้หนาว
ฮอตแต่หนาวมากนะครับของจริงทุกคนมันเป็นแบบมันแท่นแท่นแบบแท่นจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบทำชั่วคราวมันถาวรนะ อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับ
ลูกนะครับถ้ามันดับไปก็
คนเยอะมาก
ใช่
คนเยอะมากๆใช่ครับ
ต้องระวังกระเป๋ามากๆ
ตอนนี้คือข้างหลังเราคือพีระมิดแก้วนะครับ เราเคยมาแล้วเนาะถ้าทางลงก็คือต้องลงตรงกลางนี้เลยในพีระมิดแก้วแล้วถึงจะแยกไปเข้า3อาคารนะครับ
ใช่
กว้างมากเดินทั้งวันยังไม่พอเลยอะ
เราถึงลูฟนะครับเขากำลังลงรถทัวร์
อยู่หน้าลูฟใช่แล้วทุกคนก็มองเรานะครับ
มองเราว่าเขาเห็นกล้อง <laughs> โอเค
แต่เราไม่สนใจนะครับป้า
นี่สวยมาก
เมื่อยยังครับ
เมื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วตอนนี้ทัวร์ลงนะครับ เรากำลังเป็นดารา
เราได้มากระลองมานะครับจากร้าน
ใช่ครับปีแอร์เฮอร์มี่นะครั่บ
เฮอร์มี ครับ
จากช็อปฟรูบุ๊กคนขายเป็นคนไทยด้วยเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ
ใช่เดี๋ยวไปชิมกันครับ นี่ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องแล้วนะครับเหนื่อยมากวันนี้เดินช้อปปิ้งเหนื่อยนี่เป็นไงบ้างไอ้นี่ลกไปหน่อยนะ อะไรอ่ะนี่เราไปซื้อนี่มาครับ Pierre Hermé นะครับ เป็นมาการองเมื่อก่อนเคยมีที่ไทยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เหมือนแบบ เขาจะปิดไปละแล้วไปเจอพี่คนไทยดีด้วยพี่คนไทยบอกว่าถ้าเราจะกินเลยอ่ะซื้อกล่องแบบกล่องบางเงี้ยดีกว่า เพราะว่ากล่องหนา8ชิ้นเท่ากันอ่ะจะ25ยูโรแต่ถ้ากล่องบางเนี่ยจะเหลือ22ยูโรก็คือถูกลง3ยูโรเลยนะครับถ้าใครไปก็บอกได้ว่าแบบขอเป็นกล่องบางเนาะจะดีที่สุดนะครับ
เหมือนซื้อเป็นชิ้น
ใช่มา
ครับก็จะให้มาแบบนี้นะครับเป็นถุง เคยมีขายที่ไทยนะครับแต่ว่า ตอนนี้ปิดช็อปไปแล้ว
ใช่ปิดไปแล้วโซเอา
ราคามันแรงมากเลยครับเพราะว่า1ชิ้น
100 กว่าบาทนะ
ด้วยอัตราค่าเงินปัจจุบันประมาณ120 บาทนะ ต่อ1 ชิ้น
แพงมากนี่
นี่นะครับ ก็อยู่ในช่วงน้ำชายามบ่ายนะครับบ่าย6 โมง <laughs> บ่าย6 โมงเย็นนะครับ เริ่มด้วย รส original ที่ทุกที่ต้องมีนั่นคือรส
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ กุหลาบ ครับรสลิ้นจี่กุหลาบ
มันมี2ชิ้นพอดีครับ ปีแอร์ครับมันจะกรอบนอกนุ่มในอธิบายไม่ถูกแต่ลาดูรี่อีกแบรนด์นึงมันจะแบบคนละอย่างกันมันจะแบบเหนียวๆกว่านี้อร่อยไหมครับ
เป็นน้ำชายามบ่ายที่ดีมากครับ
ที่แพงมาก
เพราะว่าเรานั่งกินในห้องเนี้ย ชาฟรีจากโรงแรมบวกขนมเนี้ยคือ 1,000 บาท
ค่าขนม
ค่าขนมนะครับ ไม่ทานมาการองก็มาไม่ถึง Paris
โอเคป่ะเรากลับมาพักแล้วเราจะไปไหนครับ
ไป Sacré-Cœur เป็นโบสถ์สีขาวอยู่บนเนินเขาครับ
ครับ
ถ้าเราจะขึ้นรถไฟใน Paris นะครับ search Google
ก็แค่ search Google
แบบนี้ เนี่ยครับ แล้วก็กด
มันจะบอกสายรถไฟ
มันจะบอกสายรถไฟเลยว่าเนี่ยนะครับยี่ห้อรถพาสทัวร์เนี่ยนะครับ ไปถึงสถานีแอปเบอร์บิสเนี่ยนะครับ
เราก็มาดูว่าแอปเบอร์บิส
แล้วก็มาดูว่า
เฮ้ยไม่มี
ตรงไหนไม่มี ไม่มี
แอปเบบิส โอเค
โอเคแปลว่าเรามาทางนี้นะครับ
ต้อง ก็เดินไปตามทาง
เพราะว่าในสายเดียวก็จะมีอยู่สองฝั่ง เหมือนแบบเราไปสีลมใช่ไหมครับ ไปสายสีลมหรือว่าเราไปแบบพหลโยธินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่สองฝั่งไปกับ
หรือว่าดูตามสีหรือว่าดูตามตัวเลขก็ได้
ใช่ อันนี้ก็คือเราไป
จะบอกว่า
สี
12ไหม
สีเขียวเข้ม
สีเข้ม
คือเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะขึ้นผิดเพราะว่าเราเดินตามทางอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ ลงมาปุ๊บ อันนี้ถัดมาแล้วเราเจอสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อน
สีเขียวเข้ม ก็คือสีเขียวเบอร์12
ไปเลย
จบ ง่ายๆครับ เดี๋ยวถ้าหลงก็หลง
เรามาถึงสถานีชื่อ
อะไรวะ
น่าจะอ่านว่า Ambassador ประมาณเนี้ย
Ambassador
A B B E
อะไรสักอย่าง
S E S นะครับ Ambassador สักอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์สีขาวที่อยู่บนเนินเขา ก็เทียบไทยก็แบบ ภูเขาทอง
ใช่
feel นั้นเป็นแบบภูเขาแบบกลางเมือง Paris แล้วก็มีการสร้างวัดสร้างโบสถ์นะครับ ที่สำคัญคือรถไฟเหม็นฉี่
เหม็นฉี่มาระหว่างทาง
วันหลังเราก็มาฉี่ด้วยเขาไหม
ไม่ มันขึ้นสูงจริงว่ะ
สูงมาก
ถือว่าทำไมทุกคนขึ้นลิฟต์
ใช่ใช่ถ้าให้กูแบกกระเป๋านี่ไม่ไหวนะ
รู้แล้วว่าทำไมคนลืม
คำเตือนเดี๋ยวนะ
รอเลยนะ
รอลิฟ
รอลิฟต์
เดี๋ยวนะ เฮ้ย สถานีนี้
โหดมากแนะนำให้ขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์เท่านั้นนะครับเตือนแล้วนะ
เฮ้ย
เตือน เดี๋ยวนะ กลับตัวก็ไม่ได้ ถึง เข้าใจว่ามันอยู่บนเนินเขาไหม
ขาล้าเลย
โอ้ ขึ้นลิฟต์นะครับ โอเค
ขึ้นลิฟต์
นี่นะครับเราอยู่ย่านมงมาร์ทเป็นเนินเขานะครับทาง Paris อย่าเชื่อ map นะครับไม่งั้นจะเจออะไรอย่างนี้
เห็นไหม เจอบันได
อย่าเชื่อ map
เจอบันได
มงมาใช้ Google Map ไม่ได้นะ
ต้องเชื่อตัวเองนะครับ
เชื่อตัวเองนะครับ
ต้องเชื่อตัวเอง
เชื่อในขาและเข่าของตัวเองถ้าเราคิดว่าเราเดินชันไม่ได้เราก็
แล้วก็
เดินเอียงๆไปครับใช่ครับ
นี่นะครับเราก็มาที่แบบมันจะมี
รถราง
รถรางนี่นะครับหาไปดู
ดูบันไดนะครับดูความ
เฮ้ยรถรางเก๋ นี่
ดูความชันของบันไดนะครับ
นี่แต่ว่าข้างๆก็จะมีบันไดเดินเนาะ
ใช่ครับ
นี่เดินขึ้น
เดินไหม ไม่
ไม่ครับเรามาถึงขนาดนี้แล้วเราไม่เดินแล้วนะครับเราขึ้นครับ
ขึ้น เราใช้ one day pass นะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ นั่งได้รอบ
มันขึ้นมาได้เลย
เขตหนึ่งเขตหนึ่ง
ระยะ K1 และ 2นะครับ
เขตหนึ่งเขตสอง
ประมาณ2คน 17 ยูโร
ใช่
คนละ 8 ยูโร 8.5 ยูโรนะครับ ก็ระยะทางมันแค่100 เมตรเองอะแต่ว่า ลาก่อนบันได
แต่เดินลงได้อยู่เนาะ
เดินลงเดินลง
หรือว่าเรา
เราสู้
นั่งลงก็ได้
นั่งลง นั่งลง
ไม่ หมายว่านั่งรถลง
โอเค นะครับ ตรงนี้ก็
เยอะคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
วิวดีมาก
มานั่งฟังเพลง แล้วก็ข้างล่างนี้คือ
ซื้อเบียร์ซื้ออะไรมากินได้นะครับ
ข้างๆนี้คืออารยธรรมนะครับ
พวงกุญแจ
กุญแจ แห่งความรัก
ถ้าเลิกกันก็ต้องมาออก
<laughs> หาไม่เจอแล้ว
เราก็มานั่งพักผ่อนนะครับ
โบสถ์อยู่ไหนครับนี่
ด้านหลัง
แล้วข้างหน้าเรานะครับ
วิวหลักล้านครับ
ว้าว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่มยังสว่างอยู่เลย
ยังสว่างอยู่ แล้วก็โบสถ์ข้างหลังเปิดถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยอะ
4 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่ คือโบสถ์นี้มันไม่ได้เก่าขนาดนั้น มันเพิ่งสร้างเพิ่งสร้างคือ100
ใช่ใช่
กว่าปี
คือเพิ่งสร้างหมายความว่าไม่เก่ากว่าเทียบโบ่สถ์อื่นไม่ได้
ใช แต่ที่อื่นมันแบบนอตเทอร์ดัมอย่างเงี้ยมัน700 ปีอย่างเงี้ยไง ที่นี่ก็เพิ่งสร้างคือ100
ใช่ใช่
กว่าปีนะครับ
แต่คนตอนนี้มาดูวิวเยอะมากเลยนะครับช่วงเย็นอะไรเงี้ย
ใช่ มันมีแบบวงดนตรีมาแสดงอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่แบบแสดงเปิดหมวก
ตอนนี้เรา
แบบแสดงเปิดหมวกแสดงไง <laughs> ใช่ใช่
มาร้องเพลงมาร้องเพลง
เอาโอเค
เป็นอเดลนะครับเมื่อกี้
เราขอถ่ายรูปเรานี้ติดไปด้วยเนี่ย
ใช่ใช่เอาแอค <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าดูข้างใน กันนะครับ ถ้ามันไม่ต้องเสียตังค์
คิดว่าไม่นะ
ถ้าเสียตังค์
ก็ไม่เข้า
<laughs>
<laughs> คิดนิดนึง นี่เมื่อกี้เราเข้าไปในโบสถ์มาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ในโบสถ์ห้ามใช้เสียงนะครับ
สวยสงบมาก
สวยแล้วก็เข้ามาถ้าใครเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะครับฟรีไม่เสียเงินนะครับโอเคแต่ว่าเขาห้ามใช้เสียงนะครับ
เขาชื่อร้านว่าพิตาชิโอเหรอ <laughs> ทำไมทำไมถั่วมันเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะครับ
เออ ทุกคนครับ อ่ะ ลองครับ
กินยังไงวะ
กินยังไงดีกว่า
วิปครีมก่อน
เขามีรสให้เลือกหลายรสด้วยนะ แล้วสุดท้ายจะจบด้วยแบบพิตาชิโอ extra ใช่ไหม
ใช่
อืม แบบไม่ห่วงนะครับ ตอนนี้เราเลือกรสอะไรบ้าง
วานิลา
อะไรอีก
นิ่มหนืดมาก
rose ใช่ไหม
โน
rose วานิลาแล้วก็
อร่อย
อร่อยมากแล้วก็พิทาชิโอเนาะ
ใช่
ว้าว
ใช่ครับ
เอาครับเงียบเลยครับ
นี่ครับเย็นตาโฟ ร้อนๆกับอากาศเย็นๆโอ้โห
ตอนนี้จะ4 ทุ่มอยู่แล้วอะ
ใช่เรายังกินอยู่แล้วมีผัดกะเพรานะครับ
ผัดกะเพราจานถัดไปนะครับ ครับ
ขอชิมเลยได้ไหม
สีดูดีมาก
แบบแห้ง
ๆมีพริกน้ำปลาด้วยชนะเลิศมาก
ๆเดี๋ยวตักให้
ว้าว ใช่เลยใช่ไหมครับ ออกมาแล้วนะครับ ร้านบ้านไม่ใช่บ้านบัวสิสรุปอ่านไม่ออกนะครับบ้านอะไรอ่ะบ้านสูงบ้านซัว <laughs> ไม่รู้ร้านอะไรครับแต่ว่าอยู่ตรงสถานี อะไรกัน <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยดู <laughs> แต่อร่อยมากจริงๆครับแบบ authentic เนาะ ร้านอาหารไทยนะครับบ้านสัวบ้านสักอย่าง
บ้านสวน
แต่ว่าอยู่สถานีนี้ครับฟิลกูเร่นะครับ
ยากนิดนึง
สายสีเขียวพาสเทล
ใช่แต่ที่นั่งเหลือง
แต่ที่นั่งเหลืองแต่ตอนนี้ก็คือว่าไม่มีใครเลยนะครับเราทำคอนเทนต์ไหม
มีสองคนอยู่
เราไม่สนใจอยู่แล้ว
เขาก็ไม่สนใจเรา
เขาก็ไม่สนใจเราอยู่แล้ว